วันนี้นะคะ ได้เอาเศษอาหารมาหมักเป็นปุ๋ยค่ะ แต่พอมาเห็นท้ายสวนก็รู้สึกภูมิใจค่ะ นี่คือเศษอาหารที่ป้าเอามาเทแล้วนะคะ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่าคือภูมิใจมากอะนะคะ ว่าเรามีผลผลิตของเรายาวขนาดนี้เลยนะคะ บวบค่ะ ทีนี้ เห็นบวบเสร็จแล้วป้าก็ไม่เห็นมะเขือเนาะก็จะมาให้ดูว่าเออผลผลิตที่เราได้น่ะเวลาเราได้แล้วมันรู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกสุขใจนะคะ ว่าเราทำได้จริง นี่ค่ะก็คือบวบค่ะลูกยาวมากเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำค้างให้นางด้วยนางก็จะขึ้นมาอยู่บนนี้ค่ะบนต้นมะพร้าวนี่นะคะแล้วก็มองเลยขึ้นไปเราก็จะเห็นนู่นกล้วยเห็นไหมคะบนต้นกล้วย เดี๋ยวพอนางขึ้นไปบนใบกล้วย นางก็จะไปพันอยู่บนนู้นป้าก็เลยมีแนวคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปทำค้างให้เขาแต่พอมองเลยไปอีกนิดนึง ป้าก็จะไม่เห็นต้นตะลิงปิง มันรู้สึกมีความสุขนะคะเวลาเราเข้ามาในสวนแล้วเราเห็นผลผลิตของเราแบบเนี้ย มันรู้สึกสุขใจมากค่ะ นี่ผลผลิต โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาอย่างอื่นเลยเราก็พึ่งพาดินที่เราหมักเอง น้ำหมักที่เราหมักเองนะนะคะทีนี้ นี่ น้ำหมักของป้าก็มีประมาณนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเนี่ย เห็นไหมคะเราก็จะทำของเราไปเรื่อยๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราก็จะนำตุ่มมาไว้ข้างๆสวนเลยค่ะเวลาเราเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ใส่กระป๋องเราก็จะผสมน้ำเทนิดหนึ่งแล้วเราก็ผสมน้ำที่เราเอาน้ำมาวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ราดรดเข้าไป บางอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งก็ก็ดีอะค่ะคือคือดีดีต่อใจแล้วก็เห็นผลผลิตแล้วป้าก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะว่าเราได้ผลผลิตจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวป้าก็จะพาไปดูว่า นี่ก็คือปลูกปลูกในดงของกล้วยเหมือนกันค่ะนี่ก็คือบวบ เหมือนกันนะคะปลูกปลูกทุกจุดเลยที่เราอยากจะปลูกอะเนาะนี่ก็กล้วย แต่วันนี้จะเอากากน้ำตาลมาราดรถ นี่ จะมาเก็บอะค่ะคือเต็มรกแล้วเต็มรกแล้วป้าก็เลยจะเอามา ราดรถแล้วเราก็เก็บ เก็บแบบไหนป้าก็จะเก็บแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะเพื่อที่น้องหมาน้องแมวบ้านเราเยอะ เราก็เก็บแบบนี้แล้วเราก็กลบเลย เอาใบไม้มากบแบบนี้ค่ะตรงนี้ป้าก็กบป้าก็มีล้อรถนะคะแต่พอเต็มล็อกแล้วป้าก็จะกบกบกบแบบนี้เลยเพื่อที่จะไม่ให้น้องหมาน้องแมวเขามาคุ้ยเขี่ย ถามว่าน้องมีมีโอกาสที่จะเขี่ยได้ไหมถ้ากบแบบนี้ มีค่ะแต่ป้าก็มีแนวทางอีกเช่นกัน ป้าก็มีแนวทางว่า ป้าจะปลูกฟักทอง ป้าก็จะให้น้องฟักทองเนี่ยเขาจะเลื้อยมาตรงนี้ เลื้อยมาทับตรงนี้ นี่ดูน้องฟักทองเขายื่นมือมาจับบวบ ป้าก็จะให้เขาเลื้อยมาเพราะฟักทองเขาไม่จำเป็นต้องขึ้นค้างใช่ไหมป้าก็จะให้เขาเลื้อยมาตรงนี้เขาก็จะเลื้อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาทับตรงนี้ให้เป็นนี่เลยมาคุมตรงนี้ แล้วที่ป้าปลูกไว้ก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะพาไปดูฟักทอง ป้าก็มีแนวทางเหมือนกันพอเห็นต้นนี้แล้วป้าก็มีแนวทางว่า ป้าจะจัดการเถาฟักทองให้ไปทับอยู่บนบนกองปุ๋ยหมักของเรา เพื่อที่จะไม่ให้ฟักทองมาอยู่ที่พื้นดินเวลาฝนตกเขาจะได้ไม่เน่าเนาะลูกของเขาเขาก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนกองปุ๋ยหมักของเราที่เราจัดทำไว้แบบนี้ คือง่ายมากนะคะ เวลาเราคิดจะทำอะไรเราก็ต้องมีแบบแผนเนาะทำแบบ แบบสุขใจด้วยมีแบบแผนด้วย แล้วก็มันได้ผลจริงด้วยนะคะ นี่ก็คือดูป้าจะพามาดูลูกมะเขือ นี่ไงลูกมะเขือของป้านู่นก็บวบนะคะนู่นก็กล้วยเห็นไหมคะกล้วยกล้วย กล้วย อยู่บริเวณนี้มีเยอะค่ะ มีเยอะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ไม่ได้ปลูกห่างกันเยอะนะคะ ก็ปลูก ปลูกไม่ห่างกันเลยค่ะ คือตรงนี้ไม่มีที่ที่ไม่ค่อยมีที่ว่างนะคะแม้แต่ฟักเลยแต่มะละกอ ฟักทองนะคะ ขึ้นฟักทองจริงๆขึ้นร้านก็ดี ไม่ขึ้นก็ได้เขาไม่ได้เกิดปัญหาอะไรอยู่ที่เราจะจัดการเขานะคะสำหรับฟักทองนี่เนาะถึงแม้เขาไม่มีลูกให้เรา เราก็กินยอดได้มีประโยชน์อีกด้วยนะคะสำหรับฟักทอง ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมป้าลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ